บทที่ สิบเอ็ด อาการตื่นตระหนกตกใจของกรองเกตส่งผลให้คุณรำไพวิ่งตามอย่างตื่นตูมจนคุณลักษณาเอ่ยปากถามหลานชายอย่างสงสัยเกิดอะไรขึ้นหรือจ๊ะภควัตไม่ได้ตอบทันทีทันใดเพราะยังไม่แน่ใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องบอกคนเป็นอาอะละครับจ๊ะ คุณลักษณาขานรับอย่างสงสัยว่าทำไมสีหน้าของชายหนุ่มดูนิ่งผิดปกติทั้งที่กำลังเกิดเรื่องบางอย่างกับเจ้าสาวของตัวเอง มิ่งพยายามทำให้ผมแต่งงานกับน้องสาวของเขาครับ อะไรนะอ่าไม่เข้าใจแต่งงานกับน้อง ใช่ครับคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ภควัตเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้คุณลักษณาฟังทุกอย่าง จริงเหรอจดทะเบียนกับคนน้องแล้วคุณลักษณาตาโตพลางอุทานออกมาอย่างตกใจ ครับมิ่งวางแผนเอาไว้ ตายจริงเข้าพิธีแต่งงานกับคนพี่แต่จดทะเบียนสมรสกับคนน้องแล้วน้องจะทำยังไงหย่ากับคนน้องเงียบๆแล้วจดทะเบียนสมรสกับคนพี่ใหม่หรอ คำถามของคุณลักษณาเป็นทางแก้ปัญหาที่ดีแต่ตอนนี้ใจของเขามีแต่ภาพดวงหน้าเรียวรูปไข่ดวงตาเศร้าหมองปากนิดจมูกหน่อยเรียวคิ้วโก่งโค้งทุกอย่างที่เป็นเธอดูเศร้าจนเขาอยากช่วยเธอ จะเอายังไงจ้าน็อตภควัตหลุบสายตามองหน้าอาท่าทางของเขายังครุ่นคิดอยู่จนคุณลักษณาเกิดความสงสัยหลานชายของเธอกำลังคิดอะไรอยู่นะ ทางด้านของกรองเกตเมื่อเข้าไปในห้องน้ำหญิงสาวก็เปล่งเสียงเรียกพี่สาวอย่างแตกตื่น พี่มิงคะพี่มิง เมื่อไม่มีเสียงใดๆตอบกลับหัวใจของกรองเกตก็ยิ่งเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวกระทั่งยกมือแตะบานประตูห้องน้ำทุกบานแล้วผลักเข้าไปแต่ก็ไม่เจอมิ่งกมล พี่มิ่งไปไหน ขณะที่กรองเกตกำลังหน้าเสียคุณรำไพก็ตามมาทันและเมื่อไม่พบเห็นมิ่งกมลเท่านั้นผู้สูงวัยกว่าก็ตวาดถามเสียงดังใหญ่มิ่งไปไหน อาจจะออกไปข้างนอกแล้วก็ได้ค่ะเดี๋ยวกรองไปตามหาเองค่ะกรองเกตหันมาละล่ำละลักต่อ ร่างบอบบางวิ่งไปโน่นไปนี่ทั่วโรงแรมท่าทางดูตื่นตูมตกใจจนคุณรำไพสงสัยว่าเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับมิ่งกมลจึงปรี่เข้าไปกระชากแขนแล้วถามเสียงเหี้ยม ใหญ่มิ่งอยู่ไหนกรองเกตหน้าซีดเสียงที่เอ่ยเจือด้วยความกลัว กรองกรองไม่รู้ค่ะกรองออกมาจากห้องน้ำก็ไม่เห็นพี่มิ่งแล้วอะไรกันแกเข้าห้องน้ำไปกับยายมิ่งแล้วจะไม่เห็นยายมิ่งได้ยังไง จริงๆค่ะกรองไม่เห็นพี่มิ่งจริงๆอ่ะโอ้ย ดวงหน้าเรียวบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดเมื่อถูกเล็บคมๆของคุณรำไพจิกท่อนแขนพลางแยกเขี้ยวใส่เธออย่างดุดัน อย่ามาตอแหลแกกับยายมิ่งเข้าห้องน้ำด้วยกันกรองเกตกำลังจะร้องไห้ถ้าไม่มีเสียงห้าวของภควัตดังขัดมีคนเห็นมิ่งขับรถออกไปจากโรงแรมแล้วครับคุณรำไพหันขวับพอเห็นภควัตเท่านั้นก็รีบปล่อยแขนของกรองเกตทันที อะไรนะคะยายมิ่งขับรถออกไปจากโรงแรมแล้วครับไม่จริงยายมิ่งต้องไม่ทำอย่างนั้นยายมิ่งไปไหนนี่ถึงเวลาจะต้องส่งตัวแล้ว คุณรำไพลนลานเปิดกระเป๋าหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาติดต่อมิ่งกมลแต่เมื่อเสียงเพลงดังเท่านั้นกรองเกตถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้มขณะที่ปากละล่ำละลักแก้ตัวต่อคุณรำไพที่ตวัดสายตามองตรงมายังเธออย่างตื่นตะลึง พี่มิ่งให้โทรศัพท์กรองมาค่ะ คนฟังไม่เชื่อและยังตวาดใส่กรองเกตราวกับเป็นผู้ร้าย แกขโมยโทรศัพท์ยายมิ่ง กรองเกตหน้าเสียน้ำตาปริ่มขอบตาพลางส่ายหน้าปฏิเสธอย่างรวดเร็ว จริงๆนะคะพี่มิ่งให้กรองมากรองไม่ได้ขโมยพี่มิ่งให้กรองค่ะ คุณรำไพปราดเข้าไปเพื่อจะแย่งโทรศัพท์มือถือและหยิกกรองเกตแต่ภควัตเข้ามาห้ามเสียก่อนก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ ผมมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับคุณครับคุณรำไพ คุณรำไพต้องชะงักเพราะถูกมือใหญ่ของภควัตยึดแขนไว้แล้วความคิดที่จะเข้าไปทำร้ายกรองเกตก็เปลี่ยนเป็นคิดถึงมิ่งกมลขึ้นมาแทน ออกไปตามยายมิ่งกันเถอะค่ะเพิ่งออกไปไม่เท่าไหร่เราอาจจะตามทันบางทียายมิ่งอาจจะกลับไปที่บ้าน ผมไม่คิดอย่างนั้นหรอกครับผมถึงบอกว่าผมมีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยด้วย ทำไมคะเราต้องรีบตามหายายมิ่งสิแล้วคุณรำไพก็สัมผัสได้ถึงความเคร่งเครียดของอีกฝ่ายที่กำลังเอ่ยกับเธอด้วยน้ำเสียงราบเรียบไม่เจอความตื่นตระหนกที่เจ้าสาวหายไปเลยสักนิด ผมมีบางเรื่องที่คุณรำไพจะต้องรู้และมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากด้วยเรื่องอะไรกันคะภควัตไม่คิดที่จะเอ่ยตรงนี้เนื่องจากมีผู้คนมากเกินไปเขาจึงดันร่างของคุณรำไพให้เดิน เราไปคุยกันที่บ้านของผมดีกว่านะครับเพราะถ้าขืนเลยเลิกส่งตัวเดี๋ยวนักข่าวจะสงสัย พอภควัตพาคุณรำไพเดินออกไปคุณลักษณาก็ขยับเข้าไปหาร่างบอบบางแล้วถามพร้อมรอยยิ้มเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะกรองเกตส่ายหน้าพร้อมกับลูบแขนตัวเองที่โดนคุณรำไพจิกจนคุณลักษณาสังเกตเห็นและนึกสงสารหญิงสาวขึ้นมากระทั่งเปิดปากชวนไปด้วยกันอย่างอ่อนโยน ไปกันเถอะนะจ๊ะหนูกรอง เมื่อไปถึงบ้านภายในห้องรับแขกมีแต่ญาติสนิทมิตรสหายเพียงไม่กี่คนและทุกคนก็มีสีหน้าเคร่งเครียดเพราะเจ้าสาวหายตัวไป เชิญนั่งครับทุกคนนั่งลงบนโซฟาตามคำเชิญของเจ้าบ้าน ทำไมคะทำไมถึงไม่ตามยายมิ่งคุณรำไพซึ่งกำลังร้อนใจเอ่ยปากถามอย่างร้อนรนเพราะผมรู้ครับทำไมมิ่งถึงหายตัวไป อะไรนะคะคุณน็อตรู้ครับอะไรกันคะเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยมันเกิดอะไรขึ้น คุณรำไพกวาดสายตามองทุกคนราวกับจะดูว่ามีใครรู้เรื่องนี้บ้างพอเห็นทุกคนนั่งเงียบเธอก็หันไปหาภควัตซึ่งเปิดปากตอบทันทีที่สบตากัน มิ่งอยากให้น้องสาวของเขาแต่งงานกับผม คุณรำไพตกใจจนหันขวับกลับไปมองกรองเกตก่อนจะแผดเสียงดังนางกรองแกยุอย่างอะไรยายมิ่ง ทุกคนในห้องรับแขกตกใจเพราะไม่คาดคิดว่าคุณรำไพจะอารมณ์ร้ายแบบนี้ แกใช่ไหมที่บอกยายมิ่งให้หนีนางงูเห่านางจิ้งจอกกรองเกตสะอึกสะอื้นทั้งที่อยากพูดแก้ตัวอยากอธิบายเรื่องต่างๆแต่คำพูดเหล่านั้นไม่สามารถหลุดออกมาจากปากได้ ขอทะเบียนสมรสของผมหน่อยสิครับคุณเอกรัตน์เสียงของภควัตก็ดังบอกกับทนายของตน คุณรำไพหันกลับไปหาภควัตสีหน้าดูดีขึ้นเมื่อคิดว่าชายหนุ่มได้จดทะเบียนสมรสกับมิ่งกมลแล้วปัญหาต่างๆคงมีการแก้ไขได้หากแล้วสิ่งที่ภควัตเอ่ยกลับสร้างความตกใจให้กับคุณรำไพยิ่งนัก มิ่งหลอกให้ผมจดทะเบียนสมรสกับน้องสาวของเขาครับ คุณรำไพเบิกตากว้างอย่างตื่นตะลึงก่อนจะกระโจนเข้าไปหยิบใบทะเบียนสมรสที่อยู่ในมือใหญ่และพอเห็นชื่อของกรองเกตเท่านั้นปลายนิ้วสั่นๆก็ชี้ไปที่ดวงหน้าที่เปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำตา <laughs> นางกรองคนที่ถูกเรียกกลัวสุดหัวใจยิ่งฝ่ายตรงข้ามปราดเข้ามาจะทำร้ายร่างกายของเธอก็ยิ่งสั่นจนคุณลักษณารู้สึกสงสารจับใจนางกรองนางสารเลว แกทำอย่างนี้กับหญิงมิ่งได้ยังไงคุณรำไพอาละวาดทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของกรองเกตจนภควัตซึ่งดึงตัวคุณรำไพเอาไว้รีบดึงใบทะเบียนสมรสออกไปจากมืออีกฝ่ายก่อนที่มันจะถูกฉีกกระทั่งคุณรำไพหันกลับมาและบอกเขาอย่างเกรี้ยวกราดจัดการหย่ากับมันหรือทำให้มันเป็นโมฆะเลยค่ะภควัตไม่คิดทำทั้งสองอย่างเพราะเขารับกรองเกตเป็นภรรยาแทนมิ่งกมลเรื่องสำคัญที่ผมต้องการจะคุยด้วยยังไม่จบนะครับมีอะไรที่มันทำเลวร้ายมากกว่านี้อีกหรอคะภควัตสายหน้าและการสายหน้าของเขาทำให้คุณรำไพซึ่งพยายามโยนความผิดต่างๆให้กรองเกตรู้สึกกลัวแล้วก็ได้รับคำตอบมิ่งเป็นคนผิดก่อเรื่องทั้งหมดทั้งที่ผมเคยบอกแล้วถ้าหนีการแต่งงานเมื่อไหร่ผมจะฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายต่างๆคืนคุณรำไพตาโตช็อกจนอุทานอะไรนะคะฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายใช่แล้วครับมิ่งรู้เรื่องนี้ดีแต่ก็ยังหนีไปหมายความว่ายังไงฉันไม่เข้าใจคุณรำไพงงจนหน้าตาเหลอหลาก็หมายความว่ามิ่งไม่คิดจะแต่งงานกับผมตั้งแต่แรกแล้วไม่จริงยายมิ่งต้องการแต่งงานกับคุณน็อตไม่เลยครับมิ่งวางแผนให้น้องสาวแต่งงานกับผมตั้งแต่แรกผมมั่นใจคุณรำไพอยากจะเป็นลมทำไมลูกสาวของเธอถึงทำกับเธอแบบนี้เงินสินสอดสามสิบล้านรวมทั้งชื่อเสียงหน้าตาของเธอก็ป่นปี้หมดท้ายที่สุดก็เปิดปากถามน้ำเสียงอ่อนลงแล้วคุณน็อตจะเอายังไงภควัตมองเห็นความกริ่งเกรงในแววตาของคุณรำไพเขามั่นใจว่าคุณรำไพยกครองเกตให้เขาแน่ๆเปลี่ยนตัวเจ้าสาวฮะแต่งงานกับนางนี่ใช่แล้วครับทำไมผมก็คงต้องขอค่าสินสอดทองมั่นคืนรวมทั้งค่าเสียหายในการจัดงานแต่งงานด้วยครับคุณรำไพงานไปอย่างครุ่นคิดเงินสามสิบล้านกับการหมกครองเกตเอาไว้ในก้นครัวเธอเลือกเงินดีกว่าก็ได้ฉันตกลงภควัตมีสีหน้าพอใจก่อนจะเอ่ยขณะยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาถึงฤกษ์ส่งตัวแล้วครับกรองเกตลุกขึ้นมายืนอย่างตกใจเพราะคิดไม่ถึงว่าผลมันจะออกมาอย่างนี้หญิงสาวรีบหาทางออกให้ตัวเองโดยการพูดอ้อนวอนขอร้องคุณรำไพและภควัตรอพี่มิ่งกลับมาเถอะนะคะเดี๋ยวพี่มิ่งก็กลับมาแล้วพี่มิ่งโทรเข้าโทรศัพท์มือถือที่ให้กรองเมื่อไหร่กรองจะบอกพี่มิ่งทันทีเลยค่ะคุณรำไพไม่สนใจอะไรอีกแล้วนอกจากเงินที่อยู่ในกระเป๋าจากนั้นค่อยตามหามิ่งกมลทีหลังจึงพูดใส่หน้ากรองเกตถ้ายังมิ่งไม่กลับมาแกจะให้ฉันทำยังไง คนฟังหน้าเสียเพราะรู้ว่าคุณรำไพหมายถึงอะไรเวลานั้นภควัตสบสายตากับคุณลักษณาเพื่อขอความช่วยเหลือบางอย่างแล้วคุณลักษณาก็ลุกขึ้นยืนฝ่ามือแตะแผ่นหลังบางแล้วดันให้เดินหนูกรองไปล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นหน่อยเถอะจ้ะห้องน้ำอยู่ทางนี้กรองเกตไม่อยากไปไหนสุดท้ายก็ต้านทานแรงดันของคุณลักษณาเอาไว้ไม่ไหวสองขาจึงขยับเดินออกไปขอตัวกลับเลยแล้วกันคุณรำไพก็พูดกับภควัตขึ้นมาทันทีชายหนุ่มไม่รั้งเพราะรู้ว่าคุณรำไพไม่อยากอยู่ที่นี่และทันทีที่คุณรำไพกลับไปทนายเอกรัฐถามเจ้าบ้านอย่างไม่แน่ใจคุณน็อตตกลงจะแต่งงานกับคนน้องจริงๆหรอครับคนที่ถูกถามพยักหน้าจะด้วยความสงสารเวทนาหรือคำโฆษณาของมิ่งกมลก็แล้วแต่เพราะในขณะนี้เขาไม่รู้สึกลำบากใจเลยที่รับกรองเกตมาเป็นภรรยาทางด้านคุณลักษณาพอพากรองเกตเข้าไปในห้องน้ำเธอบอกให้หญิงสาวล้างหน้าล้างตาล้างหน้าสิจ้าล้างหน้าให้สดชื่นพอกรองเกตเปิดน้ำล้างหน้าคุณลักษณาก็ชวนคุยเพื่อให้หญิงสาวรู้สึกผ่อนคลายหายเกรงและหายเศร้าโดยการพูดถึงภควัตเนื่องจากรู้ว่ากรองเกตคงจะกลัวชายหนุ่มน็อตเป็นคนใจเย็นมีเหตุผลรวมทั้งเป็นสุภาพบุรุษอย่างมาก อาโฆษณาหลานชายของตัวเองมากไปหรือเปล่าจ๊ะกรองเกตไม่ได้ฟังคำพูดของคุณลักษณาเนื่องจากความเศร้าที่ปกคลุมจิตใจจนเบลอไปหมดไม่โกรธหนูหรอคะหนูเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องคุณลักษณาส่ายหน้าใบหน้ามีรอยยิ้มจางๆขณะแก้คำพูดของหญิงสาวยังอ่อนโยนไม่ใช่หนูหรอกมั้งจ้าที่เป็นตัวต้นเหตุหนูมิ่งต่างหากที่เป็นคนทำให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นถ้าหนูมิ่งอยู่ส่งตัวเข้าหอทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ทั้งหมดนี้อาเข้าใจว่าหนูมิ่งทำเพื่อหนูกรองใช่ไหมความดีของพี่สาวทำให้กรองเกตสะอื้นฮักน้ำตาอุ่นๆไหลลงอาบแก้มที่ยิ่งปาดเท่าใดก็ยิ่งไหลออกมาจนคุณลักษณาส่งผ้าขนหนูให้เช็ดหน้า นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ ในเมื่อหนูมิ่งต้องการให้เป็นอย่างนั้นและน็อตก็ต้องการแต่งงานกับหนูบ้านพิรมสวัสดิ์ยินดีต้อนรับจ้าหนูเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของเราแล้วนะกรองเกตอึ้งเพราะคุณลักษณาใจดีเหลือเกินแต่เขาล่ะเขาซึ่งเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของเธอจะใจดีเหมือนคนที่เป็นอาพูดหรือเปล่า บทที่สิบสอง ความกลัวที่จะต้องอยู่ร่วมเตียงกับชายหนุ่มทำให้กรองเกตมีสีหน้าไม่ดีแม้ความเย็นของน้ำจะทำให้ผิวหน้าดูสดชื่นขึ้นมาก็ตามที กลัวน็อตเหรอจ๊ะคุณลักษณาถามพร้อมรอยยิ้มขณะที่กรองเกตพยักหน้าเธอยอมรับว่ากลัวเขาเนื่องจากไม่เคยพบปะพูดคุยกันจริงๆจะมีก็แต่ได้แอบมองเขาอยู่ไกลๆในตอนที่เขามาบ้านเพื่อรับมิ่งกมลไปทำธุระทว่าตอนนี้เธอกลายเป็นภรรยาของเขาไปเสียแล้ว อืม คุณลักษณาส่งเสียงครางอยู่ในลำคอขณะครุ่นคิดหาทางแก้ไขเรื่องนี้หากเพียงชั่วครู่เดียวก็เอ่ยขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มเอาอย่างนี้ดีไหมจ๊ะอารู้ว่าหนูยังไม่พร้อมเพราะยังรู้สึกแปลกหน้ากับน็อตอยู่อาคิดว่าน็อตน่าจะยอมถ้าหนูต้องการนอนคนเดียวไปก่อน กรองเกตรู้สึกโล่งอกพลางนึกขอบคุณคุณลักษณาในใจและพอพวกเธอไปถึงห้องรับแขกทนายเอกรัฐก็ขอตัวกลับบ้านทันทีเพราะไม่มีอะไรที่จะต้องทำแล้ว เมื่อทนายเอกรัฐกลับไปภายในบ้านเหลือเพียงคุณลักษณาภควัตกรองเกตและบรรดาคนใช้อีกสามคน น็อตจ๊ะอามีเรื่องจะคุยคุณลักษณาเอ่ยกับหลานชายเพียงแค่สบสายตาอาเขาก็เดาได้ว่าเรื่องอะไรแต่แล้วโทรศัพท์มือถือของมิ่งกมลที่อยู่กับกรองเกตก็ส่งเสียงดัง <laughs> พี่มิ่งพี่มิ่งหรือเปล่าคะกรองเกตหยิบโทรศัพท์มือถือออกมารับสายด้วยความดีใจ มิ่งกมลอยู่ปลายสายการหนีครั้งนี้ทำให้เธอกลับบ้านไม่ได้พักใหญ่ๆจนกว่าข่าวการแต่งงานจะจางและคุณรำไพจะเลิกบังคับเธอให้กลับไปหาภควัตกรองที่นั่นเป็นยังไงบ้าง กรองเกตสะอึกสะอื้นเมื่อได้ยินเสียงของมิ่งกมล <laughs> พี่มิง พี่มิงคะ หญิงสาวพูดอะไรไม่ออกเพราะไม่รู้จะเริ่มต้นเล่าเรื่องราวยังไงแล้วมิ่งกมลก็เป็นฝ่ายถามกลับอย่างเคร่งเครียด ตอนนี้กรองอยู่ที่ไหนอยู่กับคุณน็อตหรือเปล่าขอพี่คุยกับคุณน็อตหน่อยสิ กรองเกตมองตรงไปยังชายหนุ่มตาสบตาแววตาของเขาและความหล่อเหลารวมทั้งแรงดึงดูดทางเพศทำให้หัวใจดวงน้อยเต้นแรงท้องไส้ปั่นป่วนอย่างบอกไม่ถูกจนอดไม่ได้ที่จะคิดว่าคนอย่างเธอไม่น่าจะมาเป็นภรรยาของเขาได้เลยแล้วกรองเกตก็หันเหความสนใจของตัวเองไปที่พี่สาวกรองอยากคุยกับพี่มิ่งก่อนค่ะภควัตและคุณลักษณาฟังแล้วรู้โดยสัญชาตญาณว่ากรองเกตต้องการความเป็นส่วนตัวคุณลักษณาจึงเอ่ยหนูกรองไปโทรศัพท์ตรงโน้นก็ได้นะจ๊ะกรองเกตมองคุณลักษณาอย่างขอบคุณแล้วรีบก้มหน้าหนีภควัตเพราะความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นกับร่างกาย พอในห้องรับแขกเหลือเพียงอากับหลานและบรรดาคนใช้ภควัตเอ่ยถามเรื่องที่คุณลักษณาต้องการคุย มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมหรือครับ คืออย่างนี้จ้ะ ให้เวลาหนูกรองได้ปรับตัวกับน็อตหน่อยดีไหมจ๊ะคุณลักษณาพูดเชิงถามและภควัตก็ถามกลับทั้งที่รู้อยู่แก่ใจคุณลักษณาหมายถึงอะไรยังไงเหรอครับอาคิดว่าน็อตควรจะให้หนูกรองนอนคนเดียวไปก่อนพอหนูกรองคุ้นเคยกับน็อตค่อยมาอยู่ห้องเดียวกัน ใจหนึ่งของภควัตเห็นด้วยกับความคิดของคนเป็นอาเธอคงจะกลัวเขาแต่อีกใจหนึ่งเขาคิดว่ามันเสียเวลาเปล่าเพราะไม่ว่ายังไงเธอกับเขาก็ต้องนอนร่วมเตียงเดียวกันอยู่วันยังค่ำหากเมื่อคิดว่าเธอคงกลัวเขาจริงๆและเขาก็ไม่อยากขัดคุณลักษณาชายหนุ่มจึงเอ่ยครับผมจะออกไปนอนห้องอื่นเองขอบใจมากจ้าที่เข้าใจหนูกรองน็อตใจดีจริงๆคุณลักษณายิ้มเข้าใจดีอย่างนั้นหรือหรือว่าเหนื่อยหน่ายกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างหนักจนไม่สนใจค่ำคืนนี้ว่ามันจะเป็นยังไง ขณะเดียวกันกรองเกตก็กำลังคุยกับมิ่งกมลเสียงสั่นเพราะก้อนสะอื้นรื้นขึ้นมาจุกที่คอหอย <laughs> คุณรำไพโมโหมากเลยค่ะพี่มิ่ง พี่มิ่งกลับมาเถอะนะคะใบทะเบียนสมรสนั่น คุณรำไพบอกว่าทำให้เป็นโมฆะได้ หรือจะให้กรองเซ็นชื่อลงไปในใบหย่าก็ได้นะคะ พี่มิ่งกลับมาเถอะค่ะ พี่มิ่ง พี่จะไม่กลับไปที่บ้านหรือที่กรุงเทพอีกพักใหญ่ๆ อาจจะหลายเดือนเชียวล่ะ ไม่ว่ายังไง งานแต่งงานนั้นสำหรับพี่เป็นเพียงแค่พิธี พี่บอกแล้วไง พี่ไม่ได้รักคุณน็อต ทุกอย่างที่พี่ทำ พี่ทำเพื่อกรอง ปลายสายเสียงเข้ม ไม่ฟังเสียงวิงวอนของอีกฝ่าย เพราะรู้ว่าน้องสาวมีจิตใจที่อ่อนแอมากเกินไป กรองเกตเงียบไปชั่วครู่ ในใจรู้สึกเป็นทุกข์ กรอง เพื่อพี่ พี่ทำถึงขนาดนี้แล้ว อย่าทำให้พี่ผิดหวัง พี่มองแล้วว่ากรองจะมีความสุข เชื่อพี่นะ คนเป็นพี่พูดขึ้นอีก ไม่ได้ยินเสียงสะอื้นที่ดังเข้าไปในหูโทรศัพท์ พี่มิ่ง คนฟังสะอื้นไห้ พลางเรียกพี่สาวด้วยเสียงแหบโหย พร่าแผ่ว มิ่งกมลทำใจแข็ง เพราะลงทุนทำถึงขนาดนี้แล้ว เธอจะไม่มีวันถอยหลังกลับอย่างแน่นอน ตกลงคุณน็อตรับกรองเป็นภรรยาไหม ค่ะ มิ่งกมลระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก น้ำเสียงที่เอ่ยเจือเสียงหัวเราะ ดีจัง พี่ดีใจมากเลย คิดเอาไว้แล้วเชียว ว่าคุณน็อตจะต้องรับกรองเป็นภรรยาแน่ๆ แล้วคุณน็อตจะฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายกับคุณแม่หรือเปล่า ไม่ค่ะ คุณน็อตยกให้คุณรำไพหมดเลย หรอ ดีใจจัง เห็นไหม เขาใจดีขนาดนี้ กรองจะต้องมีความสุขอย่างแน่ๆ พี่มิ่ง เมื่อเสียงเศร้าๆของกรองเกตดังแทรกขึ้น รอยยิ้มบนใบหน้าของคนฟังจางหาย ใจรู้สึกเศร้าที่ต้องห่างกัน แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตาม พี่มิ่งบอกว่าจะไม่กลับกรุงเทพ แล้วพี่มิ่งจะไปอยู่ที่ไหนคะ กรองเกตเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง มิ่งกมลตอบคนเป็นน้องว่า เธอจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหน ก่อนตบท้ายด้วยการสั่งห้ามบอกเรื่องนี้กับคุณรำไพ และเพื่อไม่ให้กรองเกตเป็นห่วงอะไรอีก เธอจึงเอ่ย เดี๋ยวพี่จะโทรไปหาคุณแม่ ฟังท่านด่าเสียหน่อย ท่านจะได้ไม่รู้สึกเป็นห่วง พี่ฝากขอบคุณคุณน็อตที่เข้าใจพี่ ขอให้มีความสุขมากๆนะ เอาไว้พี่จะโทรมาใหม่ บ๊ายบายจ้ะ เมื่อกรองเกตกลับไปยังห้องรับแขก สิ่งที่มิ่งกมลพูดเอาไว้ทำให้เธอยอมรับชะตากรรมของตัวเองมากขึ้น ทันทีที่ได้เจอหน้าภควัตเธอก็ยกมือขึ้นพนม ก่อนจะก้มศีรษะลงแล้วพูด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับกรองเป็นภรรยา พอได้ยินสิ่งที่หญิงสาวพูด คุณลักษณาก็หันไปมองหน้าของภควัตที่กำลังมองฝ่ายตรงข้ามอยู่เงียบๆ เพียงครู่เดียวใบหน้าของเธอก็มีรอยยิ้ม เธอดีใจที่หญิงสาวยอมรับสภาพของตัวเองได้ แล้วพี่มิ่งก็ฝากมาขอบคุณด้วยค่ะ ที่เข้าใจ ขอบคุณค่ะ ภควัตไม่เคยรู้สึกว่าหัวใจของเขาหนักอึ้งแบบนี้มาก่อนเลย คงเป็นเพราะเขาเลือกที่จะบังคับมิ่งกมลให้แต่งงานกับเขามากกว่าที่จะเลือกผู้ที่อยู่ตรงหน้าเป็นคู่ชีวิต แล้วเสียงของคุณลักษณาก็ดังทำลายความรู้สึกผิดในใจของชายหนุ่ม หนูกรองจ้าอาคุยเรื่องห้องกับน็อตแล้วนะ กรองเกตลดมือลงแล้วหันไปมองคุณลักษณาที่ลุกขึ้นยืนและเดินเข้ามาหาน็อตตกลงจ้ะหนูกรองจะได้นอนคนเดียวสักพักจนกว่าจะพร้อม ร่างกำยำลุกขึ้นจากโซฟาสีหน้าและแววตาของเขานิ่งเป็นปกติแต่ทำให้หัวใจของกรองเกตเต้นแรงแล้วคนทั้งหมดก็ขึ้นไปยังชั้นบนกระทั่งหยุดอยู่ที่ประตูบานหนึ่ง ห้องหอที่เกือบจะไร้ร่างเจ้าสาวและไม่มีพิธีส่งตัวใดๆนอกจากกลีบกุหลาบแดงที่โรยอยู่บนเตียงและคำอวยพรจากคุณลักษณาในเมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แล้วอาหวังแค่ว่าทั้งสองจะเข้ากันได้ดีโดยใช้ชีวิตคู่แบบต่างฝ่ายต่างซื่อสัตย์ต่อกันและกันหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันเท่านี้แหละที่อาอยากจะบอกกรองเกตยกมือพนมเธอเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกเพราะเรือนร่างใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างๆก่อนที่ชายหนุ่มจะเป็นฝ่ายเอ่ยขอบคุณผู้เป็นอาขอบคุณครับอาลักษ์คุณลักษณาคิดว่าหมดหน้าที่ของตัวเองแล้วจึงปล่อยให้ทั้งสองอยู่ด้วยกันตามลำพังโดยก่อนออกจากห้องเธอก็หันมาส่งยิ้มให้กำลังใจกรองเกตอีกครั้งภควัตลุกขึ้นยืนทันทีที่ประตูห้องปิดแล้วบอกผู้ที่นั่งอยู่บนเตียงเสียงเรียบขณะพาตัวเองเดินไปยังตู้เสื้อผ้าเธอนอนห้องนี้ส่วนฉันจะไปนอนห้องอื่นเองเสื้อผ้าของมิ่งเธอคงใส่ได้ถ้าใส่ไม่ได้ฉันจะหาซื้อให้ใหม่ ใส่ได้ค่ะกรองใส่เสื้อผ้าใส่เดียวกับพี่มิ่งแต่ของพวกนั้นเป็นของพี่มิ่งท้ายเสียงใสบอกถึงความเกรงเนื่องจากของทุกอย่างเป็นของมิ่งกมลไม่ใช่ของเธอเธอไม่ควรที่จะใช้มันภควัตดึงชุดนอนแล้วหันกลับมาเขาเข้าใจความคิดของหญิงสาวจึงเอ่ย ฉันจะหาซื้อให้เธอใหม่แล้วกันกรองเอ่อ กรอง เพราะเธอไม่มีเงินและไม่กล้ารับความเมตตาจากเขาทำให้คำพูดของกรองเกตติดอยู่ที่ริมฝีปากบรรยากาศในห้องจึงดูน่าอึดอัดมากยิ่งขึ้นแต่ท้ายที่สุดเสียงใสก็หลุดออกมาจากลำคอกรองจะกลับไปเก็บเสื้อผ้าที่บ้านค่ะภควัตพยักหน้าโดยไม่เอ่ยแนะนำหรือคัดค้านอะไรต่อความคิดของหญิงสาวจากนั้นเขาก็ถามหามิ่งกมลด้วยความเป็นห่วงที่หญิงสาวหนีไปมิ่งไปไหนคนถูกถามอึกอักเพราะมิ่งกมลสั่งไม่ให้บอกใครท่าทางของหญิงสาวก็ทำให้ภควัตรู้โดยสัญชาตญาณว่าเธอรู้แต่ไม่อยากบอกเขาจึงคุยเรื่องอื่นแทน แล้วเธอคุยอะไรกับมิ่งบ้างบอกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดหรือเปล่ากรองเกตพยักหน้าโดยไม่สบสายตาฝ่ายตรงข้ามที่กำลังทอดมองลงมาอย่างเงียบขรึมก่อนจะขานตอบอย่างไม่เต็มน้ำเสียงนัก ค่ะภควัตมองความอ่อนแอและความกลัวของกรองเกตด้วยความหงุดหงิดรำคาญใจสมเพชหากก็ยังรู้สึกสงสารอยู่ในทีทำไมเธอถึงได้อ่อนแอถึงขนาดนี้เมื่อร่างใหญ่เดินออกไปจากห้องโดยไม่พูดอะไรอีกกรองเกตก็เงยหน้ามองบานประตูที่ถูกปิดลงแล้วยกมือขึ้นปาดน้ำตาตรงหางตาทั้งที่ความรู้สึกกลัวยังเกาะกุมหัวใจอยู่ เช้าวันใหม่กรองเกตตื่นตั้งแต่ตีห้าตามเวลาปกติทั้งที่เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยร่างบอบบางในชุดกระโปรงลายทางสีขาวสลับดำแขนกุดลงไปยังด้านล่างอย่างกลัวๆกล้าๆพอเจอคนใช้ในบ้านเธอก็มีอาการอึกๆอักๆจนไม่กล้าพูดกล้าถามอะไรจนฝ่ายตรงข้ามยิ้มให้และเป็นฝ่ายทักขึ้นก่อน อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้หญิงตื่นเช้าจังเลยนะคะอยากได้น้ำดื่มกาแฟหรือว่าอะไรหรือเปล่าคะเดี๋ยวมดจัดการให้ กรองเกตใจชื้นเพราะรอยยิ้มและคำพูดที่เป็นมิตรของคนตรงหน้าอย่างน้อยเธอก็พอจะคุยกับใครได้บ้างจนกล้าจะเอ่ยขอ ขอน้ำแก้วนึงค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวมดจัดการให้ ร่างบอบบางยืนคว้างด้วยว่าไม่รู้จะไปทางไหนหรือทำอะไรเธอเดินตามหลังมดเข้าไปข้างในครัวแล้วก็ได้เจอกับคนใช้อีกสองคนข้างในคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชื่อไก่อีกคนเป็นผู้ชายมีหน้าที่ทำสวนล้างรถจิปาถะในบ้านชื่อตอมทุกคนมีรอยยิ้มให้กับเธอจนความเคร่งเครียดที่อยู่ในอกบรรเทาลง ทำอะไรกันคะกรองเกตถามพร้อมรอยยิ้มอย่างผูกมิตรขณะมองคนชื่อไก่กำลังเด็ดยอดชะอมแล้วก็ยังมีปลาทูที่ยังไม่ได้ทอดรวมถึงผักที่เป็นเครื่องเคียงอีกมากมายทำอาหารใส่บาตรให้คุณลักค่ะตำน้ำพริกกะปิทอดปลาทูและทอดไข่ชะอมใช่ไหมคะใช่ค่ะคุณผู้หญิงเดาได้เก่งจริงๆ กรองเกตยิ้มแล้วพอเห็นกล้วยไข่เธอก็ถามอีก ของหวานใส่บาตรเป็นกล้วยเชื่อมเหรอคะไก่ปฏิเสธแล้วก็มีความคิดที่เห็นด้วยกับของหวานที่กรองเกตคิดเปล่าค่ะคุณลักใส่บาตรทั้งหวีเลยค่ะแต่ทำกล้วยเชื่อมก็ดีเหมือนกันนะคะกรองเกตอาสาทำให้ทันทีจากนั้นหญิงสาวก็มีอะไรทำอยู่ในครัวจนฟ้าสางกระทั่งถึงเวลาที่คุณลักษณาลงมาใส่บาตรอ้าวหนูครองตื่นนานแล้วเหรอจ๊ะ คุณลักษณาทักอย่างแปลกใจเมื่อมดไม่ได้ยกถาดใส่ของถวายพระมาคนเดียวตื่นตั้งแต่ตอนตีห้าเลยค่ะคุณลักษณ์คุณผู้หญิงทำกล้วยเชื่อมใส่บาตรนะคะนี่ค่ะมดอวดสายตาของคุณลักษณามองไปที่ถาดพอเห็นเท่านั้นเธอก็ยิ้มพลางเอ่ยปากชวนหลานสะใภ้ให้ตักบาตรด้วยกันถึงแม้ภควัตจะนอนดึกแค่ไหนเขาก็ตื่นตามเวลาหกโมงเช้าทุกวันก่อนจะลงมารับประทานอาหารเวลาเจ็ดโมงครึ่งจากนั้นก็จะออกไปทำงานในเวลาแปดโมงแล้วเขาก็ได้พบหน้ากรองเกตที่โต๊ะอาหารและเห็นว่าสีหน้าของหญิงสาวดูดีกว่าเมื่อวานแม้จะมีอาการตาบวมช้ำอยู่ก็ตาม อรุณสวัสดิ์ครับอลักษ์อรุณสวัสดิ์กรอง กรองเกตยังรู้สึกประหม่ากับคนตรงหน้าเวลาเธอพูดจึงไม่มองหน้าเขา อรุณสวัสดิ์ค่ะภควัตไม่สนใจกับท่าทางนั้นเพราะเข้าใจว่าหญิงสาวรู้สึกยังไงกับเขาขณะที่มือใหญ่กำลังคลี่หนังสือพิมพ์ฉบับเช้าเพื่ออ่านข่าวข้างในโดยเฉพาะข่าวการแต่งงานของเขาและดูว่ามีข่าวเจ้าสาวหายด้วยหรือเปล่าคุณลักษณาก็เอ่ย วันนี้ข้าวต้มปลาช่อนฝีมือหนูครอง สายตาของภควัตละออกจากตัวอักษรบนกระดาษเขามองรอยยิ้มของคนเป็นอาแล้วมองดวงหน้าเนียนที่ก้มหนีสายตาเขาจากนั้นก็มองอาหารตรงหน้าจู่ๆคำพูดของมิ่งกมลก็ดังขึ้นอยู่ในสมอง กรองทำอาหารอร่อยคุณน็อตอยากได้แม่บ้านแม่ศรีเรือนไม่ใช่หรือไงคะมือใหญ่พับหนังสือพิมพ์แล้วหยิบช้อนตักข้าวต้มหอมกรุ่นที่อยู่ในชามเข้าปากกลิ่นและรสชาติอร่อยต่างจากที่เขาเคยกินอยู่ทุกวันแล้วในตาคมก็เหลือบมองแก้มเนียนก่อนจะเอ่ย อร่อยเธอทำอาหารอร่อยอย่างที่มิ่งบอกไว้จริงๆกรองเกตเงยหน้าขึ้นมามองคนพูดแววตาทอแสงแห่งความดีใจเพราะคำพูดของมิ่งกมลที่ฝากเอาไว้ประดุจน้ำทิพย์ชโลมใจพี่มิ่ง เพียงแค่คิดถึงหัวใจของกรองเกตก็รู้สึกอบอุ่นได้รักและบูชาพี่สาวจนขอบตาร้อนเผาหากแล้วน้ำตานั้นก็ถูกกลั้นเอาไว้กลายเป็นรอยยิ้มขึ้นมาให้ภควัตแทน ขอบคุณค่ะการได้แต่งงานกับเขาอาจทำให้ชีวิตของเธอมีความสุขอย่างที่พี่มิ่งว่าก็ได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ